สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่อง Switched ผลัดกันเป็นสาวป๊อป อี พี ที่สาม เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่คากะกับอายุมิคิดหาวิธีที่จะกลับร่างเดิม เธอยืนอยู่ตรงบันไดและคิดที่จะกลิ้งตัวลงไป แต่ใจของเธอก็ไม่กล้าพอ คากะเห็นแบบนั้นก็เลยเดินเข้ามาบอกว่าเธอต้องปล่อยตัวพุ่งออกไปเลย อายุมิกลัวมาก เพราะเธอไม่รู้ว่าวิธีนี้มันจะได้ผลหรือเปล่า คากะก็เลยบอกว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งคือเธอต้องไปให้ฟ้าผ่า อายุมิได้ยินแบบนั้นก็ช็อตไปพักหนึ่ง ตัดมาที่เซนโกะในร่างของอายุมิ วันนี้เธอก็ได้มาเดทกับโคชิโร่ พวกผู้ชายที่เดินผ่านมาเห็นก็ชมว่าเธอน่ารัก ทำให้เซนโกะรู้สึกดีใจมาก และเธอก็ไม่คิดที่จะกลับไปร่างเดิมอีกแล้ว ตัดมาที่คากะกับอายุมิ คากะก็นั่งหาวิธีที่จะสลับร่างอีกครั้ง แต่ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนดี อายุมิก็เลยบอกว่ามีคนที่รู้วิธีเปลี่ยนร่างนี้อยู่ แต่มีข้อแม้ ฉันจะต้องร่วมมือกับการวิจัยของเธอ เธอถึงจะยอมบอกทุกอย่าง คากะก็รีบพาอายุมิไปหาเธอคนนั้นทันที พอมาถึงที่หน้าบ้าน อายุมิรู้สึกกังวลมาก เพราะเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอคนนั้นพูดมามันจะทำได้จริงหรือเปล่า คากะก็พยายามทำให้อายุมิเลิกกังวล เขาบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอฉันจะช่วยเอง ทำให้อายุมิรู้สึกโล่งใจขึ้นมาไม่นานผู้หญิงที่โทรนัดกับอายุมิก็ออกมา เธอมีชื่อว่ามาโอะ ซึ่งเธอเป็นคนที่คอยแอบมองอายุมิ และเป็นเจ้าของนกแก้วตัวนั้น มาโอะบอกว่านกแก้วตัวนี้มันจะไปอยู่ใกล้กับคนที่เปลี่ยนร่าง คากะก็สงสัยว่าสิ่งที่เธอพูดมามันเป็นเรื่องจริงไหม มาโอะก็บอกว่าจริงแน่นอน เพราะว่าฉันเองก็ถูกเปลี่ยนร่างมาเหมือนกัน มาโอะได้ทำการวิจัยค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของพระจันทร์สีเลือด เธอหาเงินจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนร่างทางด้านของโคชิโร่กับเซนโกะ ทั้งสองคนก็มาเดทกันที่สวนสนุก และดูเหมือนว่าเซนโกะจะมีความสุขมากๆ กับการที่เธอได้อยู่ในร่างนี้ ระหว่างทางกลับบ้าน เซนโกะก็สงสัยเลยถามกับโคชิโร่ว่าที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธออยากจะรู้วิธีเปลี่ยนร่างใช่ไหม แต่โคชิโร่ก็ไม่ได้ตอบอะไร ตัดกลับมาที่อายุมิ มาโอะก็ได้บอกเงื่อนไขของการเปลี่ยนร่างกับเธอ ซึ่งเธอจะต้องทำในวันที่พระจันทร์เป็นสีเลือด เธอจะต้องทำให้คนที่เธออยากเป็นมองเธอให้ได้ และอีกเงื่อนไขหนึ่ง ถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เธอจะต้องติดอยู่ในร่างนี้ตลอดไป จากนั้นมาโอะก็ได้เปิดคลิปวิดีโอของผู้หญิงที่สลับร่างกับเธอ พอจู่ๆ เธอก็เกิดอยากจะได้ร่างของเธอคืน มาโอะเลยถ่ายวิดีโอเก็บไว้เพื่อเอามาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ ทำให้เธอคนนั้นต้องจากไปในร่างของมาโอะ อายุมิได้ยินแบบนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกกลัวเอามากๆ หลังจากที่ออกมาจากบ้านของมาโอะ อายุมิก็ขอแยกตัวกลับบ้านไปคนเดียว ตอนนี้เธอรู้สึกหมดหวัง และกลัวว่าจะต้องอยู่แบบนี้ตลอดไป อายุมิเลยตัดสินใจวิ่งไปที่บ้านของเธอและเธอก็ได้เห็นพ่อแม่ของเธอกำลังนั่งกินข้าวสุดแสนอร่อยและมีความสุขกับเซนโกะในร่างของเธออายุมิรู้สึกเสียใจมากแต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้เธอเลยตัดสินใจเดินหนีออกมาแต่แล้วคากะก็โผล่ออกมาเขาได้บอกกับอายุมิว่าเธอไม่ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้มันไม่สำคัญหรอกว่าเธอจะมีหน้าตาแบบไหนแล้วคากะก็สารภาพรักกับอายุมิไปทำให้อายุมิรู้สึกสับสนมากในตอนนี้ระหว่างนั้นเองโคชิโร่ก็ได้โผล่ออกมาและได้เห็นอายุมิกับคากะอยู่ด้วยกันโคชิโร่ก็ดึงตัวของอายุมิมาคุยกันในที่ที่พวกเขาชอบมาอายุมิก็เลยเล่าให้ฟังว่าเธอไปเจอคนคนหนึ่งมาซึ่งเธอคนนั้นรู้วิธีที่จะเปลี่ยนร่างยังไงโคชิโร่ได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกให้อายุมิบอกทุกรายละเอียดให้เขาฟังแต่เมื่อโคชิโร่ได้รู้ว่าอายุมิจะไม่สามารถกลับไปร่างเดิมได้อีกเขาก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอยู่เขาขอบคุณที่อายุมิเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังจากนั้นโคชิโร่ก็ได้ซื้อนมรสสตรอเบอรี่มาให้เธอทำให้อายุมิรู้สึกดีใจมากที่โคชิโร่ยังจำได้ว่าเธอชอบกินอายุมินั้นอยากจะบอกรักกับโคชิโร่แต่เธอก็ไม่สามารถทำมันได้เพราะในตอนนี้โคชิโร่เป็นแฟนของเซนโกะไปแล้วจู่ๆโคชิโร่ก็พูดขึ้นมาว่าเธอจะไปเดทกับคากะไหมฉันคิดว่าพวกเธอสองคนเหมาะสมกันดีนะแล้วเขาก็เดินจากไปอายุมิได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกได้ว่าโคชิโร่นั้นหมดรักเธอไปแล้วจริงๆระหว่างทางกลับบ้านอายุมิก็ได้เจอกับคากะที่ยืนรออยู่เขาได้ขอโทษกับสิ่งที่เขาพูดออกไปก่อนหน้านี้ทั้งๆที่อายุมิกำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบากแท้ๆแล้วคากะก็ได้บอกให้อายุมิโฟกัสกับเรื่องของตัวเองไว้ก่อนส่วนเขาจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเสมออายุมิได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกขอบคุณคากะมากหลังจากที่อายุมิกลับมาที่บ้านของเซนโกะเธอก็ได้เจอกับแม่ของเซนโกะที่ไม่เคยจะสนใจและพูดไม่ดีใส่อายุมิที่ไม่มีทางเลือกเธอก็คิดได้ว่าต่อจากนี้ไปแม่ของเซนโกะก็คือแม่ของเธอเธอจะต้องอยู่ในห้องเล็กๆนี้ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ตัดมาทางด้านของโคชิโร่เขาได้นั่งศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดและหาวิธีที่จะสลับร่างกับคากะให้ได้เช้าวันต่อมาอายุมิมาที่โรงเรียนก็ได้เจอกับคากะที่โบกมือทักทายและเขาก็ได้ขอลอกการบ้านเธอเพราะเมื่อวานคากะเล่นเกมเพลินจนลืมทำซึ่งอายุมิเองก็ลืมทำมาเหมือนกันพวกเขาทั้งสองก็เดินหยอกล้อกันเล่นอย่างสนุกแต่แล้วเพื่อนผู้หญิงสองคนก็เดินเข้ามาขอคุยกับคากะพวกเธอสงสัยว่าทำไมช่วงนี้คากะถึงดูเหินห่างกับโคชิโร่และอายุมิแต่กลับไปสนิทสนมกับเซนโกะแทนคากะก็เลยสารภาพกับพวกเธอว่าตอนนี้เขากำลังตามจีบเซนโกะอยู่เซนโกะที่ว่าเนี่ยก็คืออายุมินั่นเองซึ่งคากะอยากจะให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแต่ความลับนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อพวกนักเรียนชายในห้องได้มายินเข้าพวกเขาก็รีบเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ทุกคนรู้เซนโกะในร่างของอายุมิได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมากและไม่คิดว่าจะมีผู้ชายคนไหนมาชอบเธอที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้พอทุกคนรู้เรื่องนี้ก็พากันพูดล้ออายุมิถึงเรื่องที่พวกเขาไม่เหมาะสมกันจนคากะต้องออกมาพูดปกป้องเธอเขาบอกกับทุกคนว่าสำหรับฉันแล้วเซนโกะเป็นผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในตอนนี้อายุมิได้ยินแบบนั้นเธอเลยลุกขึ้นมาถามกับเพื่อนๆว่าฉันไปทำอะไรให้ทำไมทุกคนต้องหัวเราะเยาะทำไมทุกคนถึงไม่ชอบฉันเธออยากจะให้ทุกคนรู้จักกับเธอมากกว่านี้ก่อนที่จะมาตัดสินว่าเธอเป็นคนยังไง แล้วอายุมิก็ได้บอกให้เพื่อนๆลองบีบแก้มตุยๆของเธอดู ซึ่งเธอก็ได้ขอให้มาเรียทำมันเป็นคนแรก เมื่อมาเรียได้สัมผัสกับแก้มของอายุมิ มันก็ทำให้เธอเปลี่ยนความคิดไปทันที พอแก้มของอายุมิมันช่างนุ่มนิ่ม บีบแล้วรู้สึกดีซะเหลือเกิน จนเพื่อนๆทุกคนในห้องต่างก็พากันแย่งบีบ และนั่นทำให้ความอคติของเพื่อนๆในห้องที่มีต่อเซนโกะถูกลบไป ตอนนี้ทุกคนต่างก็พากันชื่นชอบเธอเอามากๆ คากะที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจมากที่อายุมิสามารถก้าวข้ามมันไปได้ส่วนเซนโกะในร่างของอายุมิ เธอรู้สึกโมโหและเครียดมากที่อายุมิสามารถทำให้เพื่อนๆในห้องหันมาสนใจได้ โคชิโร่ก็เลยเข้ามาปลอบและถามถึงเรื่องทั้งหมดนี้ที่เธอทำมันเกิดจากอะไร เซนโกะก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่าตัวเธอนั้นโดดเดี่ยวและโดนคนอื่นดูถูกมาโดยตลอด ทุกคนมักจะรังเกียจและไม่อยากจะอยู่ใกล้กับเธอ พ่อของเธอทิ้งเธอไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลยสักคำ ทำให้หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเธอกับแม่ก็เปลี่ยนไป ส่วนอายุมิที่เข้ามาคุยกับเธอตอนนั้น เธอก็ปฏิเสธ เพราะคิดว่าอายุมิแค่จะมาเอาหน้าทำเป็นคนดี เธอรู้สึกว่าไม่มีใครจริงใจกับเธอเลยสักคน จนวันหนึ่งโคชิโร่ได้เดินเข้ามาคุยกับเธอ สายตาของเขามันต่างจากทุกคนที่มองมาที่เธอ ทำให้เซนโกะเริ่มตกหลุมรักโคชิโร่ขึ้นมา วันหนึ่งเธอตัดสินใจเขียนจดหมายสารภาพรักกับโคชิโร่ แต่แล้วเธอก็ดันไปได้ยินตอนที่โคชิโร่กำลังคุยกับคากะ ถึงเรื่องที่โคชิโร่จะไปสารภาพรักกับอายุมิ ทำให้เซนโกะรู้สึกสิ้นหวังและเสียใจมาก นั่นเป็นเหตุผลที่เธอตัดสินใจทำแบบนี้กับอายุมิ เธอทนทุกข์ทรมานมาตลอด ไม่มีใครสนใจและอยากจะเป็นเพื่อนกับเธอเลยสักคน ถึงแม้ว่าเธอจะสลับร่างกับอายุมิได้แล้ว แต่เธอก็ยังรู้สึกเจ็บปวดกับความทรงจำเหล่านี้อยู่ โคชิโร่ก็ได้บอกกับเซนโกะว่า ฉันจะขโมยชีวิตของคากะมาให้เธอต่อไปก็แล้วกัน เพราะว่าฉันได้เรียนรู้มาว่าจะเปลี่ยนร่างกับคนอื่นได้ยังไง เซนโกะได้ยินแบบนั้นก็ห้ามโคชิโร่เอาไว้ แต่โคชิโร่ก็บอกว่าเขานั้นไม่ได้จะเปลี่ยนร่างกับคากะ แต่เขาจะทำให้คากะเปลี่ยนร่างกับอายุมิต่างหาก ในระหว่างนั้นเอง เจ้านกแก้วตัวนั้นมันก็ได้มาเกาะใกล้ๆกับตรงที่โคชิโร่ยืนอยู่ แล้ว อี พี ที่สามก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครอยากดูตอนต่อไป ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันตอนหน้า บ๊ายบาย